น้องโอลิฟก็สิแล้วแล้วน้องโอลิฟ อย่าเฟิ่มนอนหลับนี่จากพี่เด้อ เดี๋ยวพี่สิไปร้องเพลงกล่อม น้องโอลิฟ แพ้ลูก น่ะ เอาน้ำแดงมาเสิร์ฟให้แม่เถอะลูก พี่สาวออย แกเจ็บคอฮะ หมดแล้วหมดแล้ว สวัสดีพี่อ้อยค่ะ เอ้า ช่องปี พ่อน้องบอลยังเป็นน้องออยอยู่บ่ เอิ้นออยเอิ้นพี่ คุณยายมุ้ยขอบคุณมากๆนะคุณยายมุ้ย โบกมือย่อยๆได้เลยจ้ะ อีกสองคำก็สิเบิดแล้วโบกมือย่อยๆกันทุกคนโลด ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณแม่ใบขอบคุณ คุณยายมุ้ยนะคะ ขอบคุณ น้องออย ขอบคุณ น้องเมย์ขอบคุณ โกวิทมีขอบคุณวันละช่อง ขอบคุณอะไรอีกนะ ขอบคุณน้องสาวบัวที่น่ารัก สุดเซ็กซี่ของเราด้วย ขอบคุณพี่ต้นไม้ แล้วก็ขอบคุณ FC รอบนอกด้วยนะคะ วันนี้รอบนอกเข้ามาเยอะอยู่นะ ลงมาพิมพ์นะ แรกแรกแรกๆเข้ามาเลยเนาะ พี่จนย่านไหมน้องออย ไม่ย้ายได้เลยเนาะ นี่โกวิทมี่เขาว่าผู้เดียว พี่จนบอกว่าโกวิทมีห้ามหนีพี่นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เข้ามาโกวิทมีห้ามหนีนะ พี่ย่านแม้สนอกก็เลย <laughs> ขอบคุณน้องโอลิฟด้วยเด้อ ที่มานั่งดื่มไวน์เป็นหมู่กินข้าว ขอบคุณลูกแพรลูก เหมือนอีหลีเห็นบ่กินหลายบ่ ผู้ใดว่าพี่กินหลายบ่ ยัง ดี ดีอยู่ดีอยู่พี่สุ หมดแล้วจ้า ขอบคุณน้องซี ตอนนี้เห็น 43 เลิฟนะคะ แล้วก็ 14 ล้านดวงใจที่อยู่กับเราเนี่ย กับศูนย์ในตอนนี้นะคะขอบคุณหลายๆขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะบ่ว่าเป็น FC รอบนอกที่อยู่ด้านบน หรือว่าเป็นเพื่อนๆเราที่มาจอดทิ้งไว้ให้เนาะขอบคุณรถสปอร์ตคำงามๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะนะขอบคุณ ขอให้ทุกคน รวยๆเฮงๆปังๆอย่าเจ็บ อย่าจน อย่าไข้เนาะค่ะเนาะ นะเสือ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  เกี่ยงจานอีหลีแล้ว โอลิฟปุ่นน่ะ พี่บอกแล้วว่าพี่กินวันนี้พี่สิพาลง พี่หู กินหมดอีหลีเด้ เกี่ยงจานเลยเกี่ยงจานเลย ขอบใจน้องเสือเด้อน้องเสือพี่กำลังจะลงแล้วจ้า ขอบคุณทั้ง 44 เลิฟนะคะ 44 เลิฟแล้วก็ 17 ล้านดวงใจที่อยู่กับเรานะขอบคุณคุณยายสุภา ขอบคุณแม่ใบด้วยนะคะก็ แม่ใบยังไม่นอนอีกเหรอแม่ใบไปนอนไปนอนแม่ใบดึกแล้ว จะมา คุณยายสุภาแกยังกลางวันอยู่นะ คุณยายสุภาน่ะ โบกมือ bye bye นะคะ ขอบคุณมัดรวมทุกทุกท่านด้วยค่ะเด้อขอบคุณ ขอบคุณ FC รอบนอกด้วยนะคะน้องขอบคุณมาก ๆ เลย วันนี้ก็ ดีใจอยู่จ้าอุ่นหนาสาขังอยู่ มาถึง30อยู่ ขอบคุณนะคะเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆไปแล้วเด้อจ้าไปแล้ว